อ่าก่อนอื่นนะก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาทานเมนูเจ้านี่เลยครับ ปูม้านะครับยำปูม้าเน้นๆนะครับโอ้โหบอกเลยครับว่า ปูม้าที่อยู่ในจานนี้คือเกรดนะครับ เกรดขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ อ๋อก็วันนี้ยำมาละเสร็จละเดี๋ยวเราไปดูวิธีการยำมันก่อนก่อนจะมากินนะครับ อ่ะเพื่อนๆครับมาดูสูตรน้ำยำนะครับก็ง่ายๆครับสูตรน้ำยำของเรานะครับก็จะมี กระเทียมนะครับพริกขี้หนูนะฮะแล้วก็พริกแห้งนะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นน้ำปลาร้าครับน้ำปลานะครับปั่นทุกอย่างเข้ากันหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี ผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็ผักชีต้นหอมนะครับส่วนตัวตกแต่งนะครับก็จะเป็นพวกนี้ครับ มะเขือเทศนะคือผมดูแล้วผมน้ำลายไหลนะครับตอนนี้แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับปั่นเข้าด้วยกันแล้วก็น้ำมะนาวนะแค่นั้นเลยนะครับเป็นมะนาวสดนะคุณผู้ชมอ่ะก็ตอนนี้เราก็จะยำละปูของเรานะครับปูม้าของเรานะครับก็ ลวกเสร็จละนี่คุณผู้ชม ถ้าใครเห็นนะก็จะอาจจะได้ยินเสียงแบบกลืนน้ำลายไปด้วยครับใส่ไปเลยครับแล้วก็คลุกเคล้านะครับน้ำยำของเรานะให้เข้ากัน คือบอกเลยครับว่า ฟังเสียงฟังเสียงเอาเอง ระวังจอแตกนะครับ ปูพวกปูนี่คือไข่แบบโคตรเยอะ ดูไข่ครับไข่ปูครับ ผสมไข่ครับผสมไข่ไก่ครับ คุณผู้ชมอัดเน้นๆ จัดเน้นๆเน้นมากอ่ะ ก็แค่นี้พอเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจัดใส่จานเลยครับ สวยหรูเกินไปไม่โอเค จัดใส่จานเลย จานของเราก็เพียบพร้อมกับการเสิร์ฟ โหดูน้ำยำ อ่าโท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 มันจะไม่เด็ดได้ยังไงเนี่ย นี่ฮะคุณผู้ชมตอนนี้ปูม้าของเรา ดูครับไข่โหโห เน้นๆครับเสร็จเรียบร้อย กินกันเลยดีกว่าไม่ไหวแล้ว อ่ะตอนนี้ครับคุณผู้ชมปูม้าของเราครับก็เสร็จเรียบร้อยครับจานนี้เลยนะครับโอ้โห อ่ะมากินกันเลยคือวันนี้ก่อนจะกินผม อ่าในเนี้ยมันมีเส้นมาม่าอยู่เดี๋ยวเราจะกินกับเส้นมาม่า แต่ว่า เราขอกินปูม้าที่เราเพิ่งยำเสร็จก่อนน้ำยำอาจจะไม่เข้าตัวเนื้อเท่าไหร่ กินให้เพื่อนๆดูว่า เอ่อเนื้อปูม้านะครับที่ ตรงเนี้ย กับน้ำยำนะฮะนี่ผมยำไม่เผ็ดมากเพราะว่าผม เอ่อกระเพาะไม่ค่อยดีฮะ อืม อือหือ แต่คาปาก อ้าว อะไรจะเบอร์นี้อืม อันนี้ผมลวกแค่สุกแค่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม เนื้อมันคือ สุดจัดอ่ะ อืม อืม ขอเช็คก่อน ปาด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 คุณผู้ชมต่อมาครับอ่ะผมจะเติมเส้นมาม่า เติมเส้นมาม่าเข้ามา ปาดนี่ดูครับเติมเส้นมาม่าละ จะแซ่บแค่ไหนน้ำยำมันอยู่ด้านล่างเนาะ เราก็ไม่ได้เอาช้อนมาด้วยสิ อืม อืม เส้นมาม่าเรา ลวกจนแบบ เอออืดนะอืด อืม อืม อืมเอาช้อนมาด้วยครับคุณผู้ชม อร่อยว่ะ อืมคลุกเคล้ากับ น้ำยำมันอยู่ด้านล่างคุณผู้ชม ตามด้วยเนื้อปู อืม เราใช้วิธีดูดเอานะเพราะว่า เนื้อปูที่มัน สุกประมาณนี้มันดูดได้ครับ อืม ดูดได้ยันขาเส้นมาม่านะครับคุณผู้ชมเวลากินนะครับเข้ากับเนื้อปูมันก็จะ ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ไข่ครับ แต่ว่าถ้ากินเข้ากับไข่นะ น้ำยำเนี่ยจะบอกเลยครับว่า โคตรเจ๋ง อืมนี่ นะไข่ อืม อืม น้ำยำมาออกตรงนี้หมด อืม เอาก้ามปูบ้าง จริงๆในนี้มีไข่นกกระทานะคุณผู้ชมเดี๋ยวกินไข่นกกระทา แป๊บนึงนะ อืม อืม อร่อยว่ะ คือทำไม่เผ็ดมากเผ็ดแบบกลางๆนะครับ อืม อืม กินเสร็จทิ้ง อืม กินแบบบ้านนอกมากนะครับ อืมตรงนี้ตรงนี้ นี่ใส่น้ำยำไป อ่ะเดี๋ยวตักน้ำยำให้ดูครับ ตรงนี้นะ คุณผู้ชมอืม น้ำยำน้ำยำ อ่ะก็ อืม ว่าได้เพียงคำเดียวเลยครับ อืมอืม สั่นสั่นอร่อย โคตรอร่อยตรงเนี้ย อืม โอ้มันอร่อยจริงๆนะเนี่ยเอาส่วนไหนต่อ กินกระดองให้หมดก่อนดีกว่าเพราะว่ากระดองแม่งเกะกะ อืม ต่อมาต่อมา กล้ามไม่เหลือ อืม อืม กล้ามล้วนๆ ไม่โดนเนื้อเลย มันติดนะฮะมันก็ต้องบอกตามจริงนะกินปูแม่งกินยาก ไม่มีที่ กรรไกรด้วย อืมจะเลอ มาครบเลย ทุกองค์ประกอบ อืม อืมตรงนี้ อืม ผมชอบน้ำปลาร้ามาก คือน้ำปลาร้ามัน ไม่มีกลิ่นที่แบบว่ากลิ่นคาวแบบกลิ่นอะไรพวกเนี้ย คือกลิ่นมันหอมนะ แล้วมันไม่เค็มด้วยครับ แต่ว่า โปรโมทไม่ได้กลัวเจ้าของแบรนด์เขา จะบอกว่า โปรโมททำไมนะครับไม่มีผู้สนับสนุนนะครับ กระดอง เราจะเติม น้ำซุปไปไอ้น้ำซุปน้ำยำไป เนี่ย แล้วก็ กินฮะ อืม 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 คือ ไข่ปูนะครับผสมกับ <coughs> ไข่ไก่นะครับผสมมา อร่อย อืมอืมอืม ไข่นกบ้าง อืม ต่อมาคุณผู้ชม เนื้อปูครับคือส่วนที่อร่อยที่สุด สำหรับผมนะ อืม อืมอร่อยมาก ซัดเข้ากับน้ำยำแบบนี้ อืม อืม โคตรอร่อย อืม อืม ต้นทุนจานนี้นะครับคุณผู้ชม จริงๆปูผมซื้อมาสี่ตัว สี่ตัวมันสามร้อยแต่ผมเอามาทำแค่สามตัว แล้วก็ อีกครึ่งนึงผมแบ่งให้ครอบครัวไปละ ต้นทุนจริงๆประมาณร้อยห้าสิบ เนื้อปูนะ เครื่องอีกประมาณห้าสิบบาท ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับจานเนี้ย อืม พวกยำอ่ะมันต้องใส่น้ำน้ำปลาร้าด้วยคุณผู้ชม อืม เสียอย่างเดียวเลยกินปูไม่เก่ง ถ้าเป็นกุ้งสะใจแน่นอน อืม ฮ่า อ่า อืม อ่า อร่อยกรอบมาก ไปถึงต้นหอมมากรอบมาก อืม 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 ฮ่า เผ็ดนะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะไม่เผ็ดครับคุณผู้ชม กินไปกินมาเผ็ดอะ ฮ่า ฮ่า อืม เฮ้ยคือติดฟันนะ อืม อ๋อ โอ้ ฮ่า อร่อยมาก ฮ่า หยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ ฮ่า โห ฮ่า ฮ่า โห ฮ่า พริกเน้นๆคุณผู้ชม ไข่ปูครับ อืม ฮ่า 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 คือกินแบบเถื่อนมากอ่ะ อ๋อ ฮะ สะใจมาก อืม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะเอาใหม่ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ ขออีกรอบใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ฮะกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเผ็ดว่ะ <laughs> โอเคขอบคุณครับ โอ้ย ไปแล้วคุณผู้ชม